ชั้นป สี่ ที่รักทุกคนนะคะนักเรียนคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการคัดลายมือนักเรียนเราเราสอนหลักการไปเยอะแล้ว นะคะครูก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะตอนนี้มันเป็นการที่ว่าครูมาทบทวนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ครูทบทวนเกี่ยวกับการคัดลายมือเห็นเห็นไหมครูเน้นการคัดลายมือนะคะตอนนี้ เน้นยังไงเน้นเพื่ออะไรเน้นเพราะว่านักเรียนบางคนลายมือไม่สวยเลยค่ะ นะคะอ่ะ มาดูนะคะดูเขียนลายมือมีหลักรู้จักนั่ง ตัวต้องตั้งตรงแนบทุกแบบอย่าง จับดินสอปากกาถูกท่าทาง สมุดวางพางเพ่งแล้วเล็งแล ค่อยเขียนไปให้งานตามส่วนสัตว์ ช่องไฟจัดวัดกะระยะแน่ สระหรือเครื่องหมายอย่าย้ายแปร ตั้งใจแน่มีระเบียบเรียบร้อยเอ่ยนักเรียนเห็นไหมในนี้มันจะบอกเลยนะคะ ว่าหลักการเขียนหนังสือนะเขียนยังไงคัดลายมือทำยังไง <coughs> ขอโทษค่ะเขียนลายมือมีหลักรู้จักนั่ง ตัวต้องตั้งตรงแนบถูกแบบอย่างเห็นไหมคะตัวต้องตั้งตรงนะคะ จับดินสอปากกาถูกท่าทาง สมุดวางพางเพ่งแล้วเล็งแล ค่อยเขียนไปให้งานตามสัดส่วน ช่องไฟจัดวัดกะระยะแน่เห็นไหมคะสระหรือเครื่องหมายอย่าย้ายแปร ตั้งใจแน่มีระเบียบเรียบร้อยเอ่ยนี่คือหลักการคัดลายมืออยู่ในนี้หมดเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะบอกว่าเขียนลายมือมีหลักในการเขียนแบบนี้ต้องตั้งนั่งแบบตัวตรง ถูกแบบอย่างแล้วก็จับดินสอปากกาให้ถูกท่าทางต่อไปวางสมุดวางสมุดนะคะให้ตรงแล้วก็ค่อยเขียนงานไปนะคะเว้นช่องไฟด้วยวัดระยะให้ดีด้วยส่วนสระและเครื่องหมายต่างๆนะคะก็ใส่ให้มันถูกที่นะคะและตั้งใจทำงานอย่างมีระเบียบนะคะ ต่อไป เห็นไหมคะหลักการคัดลายมือกูจะเขียนแค่สองตอนนี้กูจะเอามาแค่สองข้อเองเพราะกูอธิบายไปตามตะกี้นี้แล้วบทร้อยกรองตะกี้นี้แล้วนะคะ อันที่หนึ่งนั่งตัวตรงเขียนด้วยมือขวาหรือมือซ้ายวางกระดาษที่เขียนเพื่อให้กระดาษ เพื่อไม่ให้กระดาษเลื่อนไปมาข้อศอกขวาวางบนโต๊ะขณะเขียนสายตาห่างจากกระดาษที่เขียนประมาณหนึ่งฟุตคำว่าหนึ่งฟุตก็คือสิบสองนิ้วนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สองจับดินสอหรือปากกาให้ถูกโดยดินสอหรือปากกาจะอยู่ที่หัวแม่มือกับนิ้วชี้ หรือนิ้วกลางส่วนนิ้วนางกับนิ้วก้อย งอไว้ในฝ่ามือนะคะ อ่ะนักเรียนดู หลักการคัดลายมือหนึ่งนั่งตัวตรงเขียนด้วยมือขวาส่วนมือซ้ายวางบนกระดาษที่เขียนเพื่อไม่ให้กระดาษเลื่อนไปมาข้อศอกขวาวางบนโต๊ะขณะเขียนสายตาห่างจากกระดาษที่เขียนประมาณหนึ่งฟุตหรือสิบสองนิ้วหนึ่งบรรทัดนั่นแหละ ข้อที่สองจับดินสอหรือปากกาให้ถูกโดยดินสอหรือปากกาจะอยู่ที่หัวแม่มือกับนิ้วชี้ และนิ้วกลางส่วนนิ้วนางกับนิ้วก้อยงอไว้ในฝ่ามือนะคะอันนี้คือหลักการคัดลายมือนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดู แบบฝึกหัดเรานะคะ อ่ะเขาบอกว่าคำประพันธ์บทแรกด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนี่คือบทนี้ให้เขียนเต็มบรรทัด และบทหลังด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนี่บทแรกนะคะ <coughs> ยืนขาติ ติงมาอย่าขอโทษจ้ะยินเขาติติงมาอย่าเพิ่งโกรธ จะเกิดโทษพาใจพล่านสะท้านไหว ฟังให้เป็นคิด ไต่ตองมองภายใน คอยแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติม คอยแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมส่วนดีเราต้องเว้นวรรคให้ถูกนะคะในการอ่านนะคะ ยินเขาติติงมาอย่าเพิ่งโกรธ จะเกิดโทษพาใจพ่านสะท้านไหว ฟังให้เป็นคิดไต่ตรองมองภายใน คอยแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมส่วนดี เห็นไหมคะ ให้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะอันนี้นะคะ อ่ะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ ในในในบทนี้ทั้งหมดเนี่ย ให้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ นะคะ เฉพาะในบทนี้การเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเนี่ยนักเรียน จะต้องเขียนให้ทั้งข้างบนและข้างล่างจะหลดกันเลยนะคะเราถึงจะเรียกว่าการเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะส่วนครึ่งบรรทัดเราก็ต้องกะให้ แค่ครึ่งบรรทัดเห็นไหมคะ เออ นะคะเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะ ต่อไปมาดูหน้ามาดูต่อบทต่อไป ยินเขาติเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่คือครั้งนี่คือที่กรบทแรกเห็นไหมคะยินเขาติติงมาอย่าเพิ่งโกรธจะเกิดโทษพาใจพ่านสถานไหวฟังให้เป็นคิดไต่ตองมองภายในคอยแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมส่วนดีนี่คือการเขียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดไม่ว่าบรรทัดก็จะกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนนักเรียนก็ต้องเขียนให้เต็มบรรทัดเห็นไหมคะ อ่านักเรียนมาดู นะคะ เรียนดูนะคะฟังครูอ่าน อันคำคนฟังให้เป็นเช่นเขาว่า พิจารณาอย่าเพิ่งเครียดคำเสียดสี คำติอาจช่วยสมานสารความดี คำชมชีอาจเป็นพิษลองคิดดู นะคะเห็นไหมคะ อันคำคนฟังให้เป็นเช่นเขาว่า พิจารณาอย่าเพิ่งเครียดคำเสียดสี คำติอาจช่วยสมานสารความดี คำชมชีอาจเป็นพิษลองคิดดู คำชมชีอาจเป็นพิษลองคิดดูเห็นไหมคะ อ่านักเรียนดูนะคะ นักเรียนเห็นไหมเขียนครึ่งบรรทัดนักเรียนจะเห็นไหมจากบรรทัดหนึ่งเหลือแค่ครึ่งบรรทัดก็คือกะระยะในครึ่งบรรทัดเห็นไหมคะ เส้นอยู่ที่สีแดงนี่นะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะวัดด้วยสายตาครึ่งเดียวนะคะอันนี้คือครึ่งบรรทัด นักเรียนคะ ครูคิดว่านักเรียนคงทำได้นะคะและถ้านักเรียนเนี่ยตามวิดีโอครูไม่ทันนักเรียนก็สามารถย้อนวิดีโอครูกลับมาดูได้นะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ ครูให้เวลานักเรียนทำตามแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนักเรียนจะได้มีเวลาเขียนพอจบวิดีโอปุ๊บนักเรียนก็สามารถถ่ายรูปส่งครูได้เลย นักเรียนอย่าลืมนะคะการคัดลายมือนะคะครูไม่ได้สั่งนักเรียนว่านักเรียนให้นักเรียนเขียนมาส่งครูนะคะ ถ้าครูบอกแบบนี้นักเรียนสามารถจะเขียนมาส่งครูแบบ ปึ๊ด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 ไปเลยอะไรแบบนี้ครูก็จะไม่ว่าอะไรเพราะคำสั่งของครูให้เขียนมาส่งครูนะคะ อืม เพราะฉะนั้นนักเรียนทำได้ใช่ไหมคะ นักเรียนฟังคำสั่งครูแล้วนักเรียนเข้าใจถูกต้องไหมคะ อืมเก่งมาก นะคะ เก่งมากเลยค่ะครูยอมรับว่านักเรียนเป็นคนที่เก่งมากนะคะ อ่ะนักเรียนดูนะคะ อย่าลืม แบบงานและทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอบอกคำว่าสวัสดีค่ะ